หลังหยิบมา สองแผ่นแล้วนะครับ คือ เรียกว่าอะไรทดสอบนะครับมาสองแผ่นแล้ว เดี๋ยวจะสุ่มหยิบนะครับแผ่นที่สามออกมา ครับนี่ก็คือการสุ่มเลยไม่ต้องเลือกนะครับ สุ่มหยิบออกมาเลยนะครับ อันนี้ นี่คือผมจะสุ่มหยิบออกมาเลย คือถ้าเกิดตรงนี้เวลาเจอมันจะต้องเจอ ที่ลูกค้าแจ้งมาครับเจอติดติดกันเลย สุ่มหยิบผมสั่งตัดก่อน นะครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆช้าๆอีกทีหนึ่งนะ นะครับเห็นเส้นแบ่งกลางไหมครับ จับให้ติดแบบนี้ นะครับติดแบบนี้ เพราะถ้าเกิดหน้ามันกว้างเนี่ยเวลาเราระนาบไปเนี่ยนะครับ มันจะหักโป๊ะขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเป็นเหลือแบบ เศษแบบนี้แล้วนะครับบางทีมันจะบีบออกมามันจะไม่หัก นะครับ จดไม้รีดฟิล์มเข้ามานะครับให้ชิดกับรอยแบ่งกลางมากที่สุดกดน้ำแล้วกดน้ำหนักมือลงไป ดูนะครับ นะครับ ชิดเส้นแบ่งกลางมากที่สุดขนานกดน้ำหนักมือลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเลย แล้วก็รีดนะครับ กลับข้าง อันนี้ก็คือจะเก็บ นะครับไล่ เส้นกลางนะครับเราก็ต้องรีด เฉียงลงอย่างนี้นิดนึงนะครับพอสุดตรงนี้แล้วเราก็ดันไปตามตามปกติได้เลย นะครับเป็นแบบนี้นะครับเฉียงลงนิดนึง นะครับแล้วก็ดันไปตามปกติได้เลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงเส้นแบ่งกลาง ตรงนี้เราจะไปรีดขอบก่อนนะ เรารีดไล่เส้นแบ่งกลางไปก่อน รีดไล่ออกข้างไปก่อนนะครับ แล้วก็ รีดไล่ออกข้าง นะครับรีดไล่ออกข้างมานะครับรีดไล่ออกข้างไป นะครับ ถ้าตรงนี้ไม้สึกนะครับมันจะเป็นรอยสะดุดแล้วทำให้ฟิล์มเป็นรอยย่นๆได้นะครับต้องสังเกตตรงกำมะหยี่ตรงไม้ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันสึกนะฮะ รีดข้างไป แล้วก็เอาออก นะครับก็จะอยู่ นะครับประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยนะครับ เราที่จริงถ้าเกิดเราเช็ดแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะเอานิ้วรีดลงมาแบบนี้ได้นะครับ เพื่อเก็บขอบมัน นะครับเราก็จะเก็บขอบมันได้ นะครับเก็บขอบมันได้ นะครับ ตรงนี้มันทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า เราก็จะทำให้เส้นกลางมันนะครับ บริษัท Forward จะทำให้เส้นกลางเวลาติดมัน เหลือน้อยที่สุดนะครับ แทบหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ เลยใช้ตัวเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ นะครับ ในการ ตัด รอยแบ่งกลาง นะครับ มันก็เลยต้องใช้น้ำหนักกดนิดนึง นี่ก็คือ ตรงนี้ผมทำไม่ดีผมก็แค่เก็บนะครับ เก็บ เก็บขอบไปนะครับ แบบนี้ เก็บงาน รีดเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปรีดแรง เพราะมันเพเยอมาแล้ว ถ้าเกิดไปรีดแรงเดี๋ยวก็ย่นนะครับ นะครับ น้ำหนักมือประมาณนี้เวลารีดฟิล์มนะครับ ก็จะไม่มีหด ไม่มีย่นด้วยนะครับ ลักษณะนี้เลย